นี่ ตรงนี้จะเป็น พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ ใหญ่มากเลย <laughs> เห็นไหมคะ นี่ ตรงเนี้ยคือ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ดูสิ เนี่ย ดูสิคะ เนี่ยดูสิ อุ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลย เนี่ย ตัวหนึ่งโอ้โห หลายตังค์นะเนี่ย เนี่ยดูสิ ว้าวเจ้า keep looking. See? Keep going. เขาก็จะทำความสะอาดมีคน เวลา เก็บเห็นไหมคะ เนี่ย เพราะว่าที่พี่อ๋อยอยู่ก็จะเป็นพวก ฟาร์ม